โอ้โหไม่แจกอุ้ยแจกแล้วคนดูมาดิ bet สามอ่ะคนดู ขอหน่อยละกันนะวันนี้สองมาต่อดีเออ สวยคนดูไหลรัวๆไปเลยครับ มาดี โอ้ได้ตังต่อคนดูสามร้อยยี่สิบสี่บาทเลยนะครับ ขอขึ้น bet ห้าเลยละกันครับคนดูไม่ โอเคครับขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยกันด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็พบกับผมอาเฟยไปเฮนเช่นเคยนะครับมาดูและเกมวันนี้ผมพามาอยู่ในมาจองเวสองนะครับ ทุกวันนี้พกมาห้าสิบบาทเช่นเคยนะครับมาดูเดี๋ยวเริ่มไต่ที่ bet สามทุกคนดูดูเลยแล้วกันครับคนดู ไปดูกันเลยครับคนดูไม่พูดพร่ำทำเพลงนะวันนี้ แจกหรือเปล่าคนดู แจกหรือเปล่า โอ้โหไม่แจกอุ้ยแจกแล้วคนดูมาดิ bet สามอ่ะคนดู ขอหน่อยละกันนะวันนี้สองมาต่อดีเออ สวยคนดูไหลรัวๆไปเลยครับ มาดี โอ้ได้ตังต่อคนดูสามร้อยยี่สิบสี่บาทเลยนะครับ ขอขึ้น bet ห้าเลยละกันครับคนดูไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมมาสอนการไต่ bet กันนะครับวันนี้เออ ไต่ bet จะร่วงหรือจะรอดหรือเปล่านะคนดูโอ้โหลุ้นฟรีนะครับคนดู scatter เข้าดี เข้าแล้วคนดูโอ้โหเอาเรื่องคนดู bet ห้านะครับขึ้น bet ห้าแล้วเข้าเลยอ่ะคนดู ยังไงคนดู ยังไงกัน โหเข้าแล้วนะครับ วิเกินคนดูห้า สวยงามนะครับ เออ มาดิคนดู ไหลรัวๆไปดิ โอ้โหสองร้อย เป็นห้าร้อยสองบาทนะครับคนดูโอ้โหเอาเรื่องคนดูคูณสิบอ่ะ ของแท้แม่ประนอมคนดู มาดี โหเต็มหน้าไปทีคนดู ยังไหลต่อนะครับเออตัวแพงดิ ตัวแพงมา โอ้โหไม่ลงนะครับคนดูเนี่ยตอนเนี้ย ขอคูณสิบเต็มกราฟไปทีดีหนุ่ม มา ไหลเรื่อยๆไหลรัวๆนะครับคนดู เขียว โอ้เขียวไม่ลงคนดู โอ้โห จบไปที่หกร้อยแปดบาทนะครับคนดู แจกไม่เยอะแต่แจกนะเออ มาอีกดี ข้างนอกขอตึงๆหน่อยนุ่ม สวยงามคนดู คูณห้าแล้วครับ เอาต่อดีเออ มา สวยงามคนดูไหลรัวๆไปดี โอ้โห เอาเรื่องจัดคนดูมาเรื่อยๆนะครับห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทครับ โอ้ยตัวแพงเอาเรื่องคนดู เฮ้ยลุ้นฟรีแล้วคนดู เข้าหรือเปล่าวันนี้เข้าหรือเปล่า เข้าอีกหรือเปล่าเข้าดิหยุดสวยงามคนดู เสริมยืดหยุดอีกตัวดิสวยงามคนดูสี่ตัวเลยครับ โอ้ของจริง บอกเลย ต้องแจกแหละต้องแจกแหละไอ้หนุ่ม แจกตัวแพงหน่อยดี อุ๊ยฟรีในฟรีหรือเปล่าคนดู ไม่มีตัวห้อยเลยคนดู โอ้โหแต่ไหลรัวๆวันนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับคนดู โอ้ยห้าไม่ลงคนดูสี่ร้อยแปดบาทครับ เปิดแรกมาสวยงามคนดู ไม่ดี เออสวยสอง นั่นแหละ โอ้ยมีตัวต่อคนดูอะไรครับเนี่ย น่าเกลียดเกิน ไม่ดี ยังไงคนดู เออมา เออมาอีกดีคนดู สวยงาม ไหลดี ไม่ไหลต่อนะครับคนดู ร้อยเจ็ดบาทโอ้ ได้อยู่ครับคนดูได้อยู่ โอ้ยแค่นี้ก็พอแล้วครับคนดูทุนห้าสิบบาทมาสองพันแล้วนะครับคนดู เอาเรื่องอยู่ครับเอาเรื่องอยู่ โอเคครับคนดูหกร้อยสิบห้าบาท แค่นี้ก็พอแล้วครับคนดูไม่ต้องไปหวังเยอะนะครับโอ้โหมาคอมโบสุดท้ายมา ให้ช็อตนี้ช็อตสุดท้ายแล้วจะไปแล้วนะคนดู วิยังไหลต่อครับคนดูไม้สุดท้ายโคตรหวานเจี๊ยบ เขียวมา สวยอย่างนี้เขียวลงแล้วคนดูวิเต็มหน้าไปทีสามร้อยสี่สิบบาท โอ้สวยงามคนดูโอเคครับคนดู วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใน อี พี หน้าด้วยนะครับคนดูสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.